ขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้า แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้หมดจดดีแล้ว มีพระญาณดุจห้วงมหรรณพ มีพระปัญญาจักษุไม่มีที่สิ้นสุด ขอนอบน้อมนมัสการแด่พระธรรม ของพระบรมศาสดา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก สวัสดีท่านสาธุชน ผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยทุกท่าน บัดนี้ ถึงเวลาแห่งการฟังธรรม ทุกวันนี้มนุษย์กำลังสับสน ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เมื่อไม่ได้ฟังธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตจึงต้องเวียนวน อยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ เหมือนถูกตรึงด้วยพันธนาการ ยากจะสลัดออกได้ ต่อเมื่อได้ฟังพระสัทธรรม จึงจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต และสามารถสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิตได้อย่างแท้จริง ทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมา มีจุดสุดท้ายที่เหมือนกัน คือล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ความตายนั้นติดตัวเรามาพร้อมๆกับการลืมตาขึ้นมาดูโลก บัณฑิตนักปราชญ์ผู้มีปัญญา จะมองเห็นว่า ความตายไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่เป็นเครื่องเตือนสติ ไม่ให้ประมาทมัวเมาในชีวิต จะได้ดำรงตนให้เหมาะสมกับการเกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อทราบว่าไม่สามารถที่จะพ้นจากพญามัจจุราชไปได้ ก็ตั้งใจสร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่ เมื่อถึงเวลาที่จะละจากโลกนี้ไป ก็จากไปอย่างไม่สะทกสะท้าน เพียงแต่ย้ายที่อยู่ที่ทำงานใหม่ ไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสมกับบุญบารมีที่ได้ทำเอาไว้ เสวยผลบุญรอเวลาที่จะมาสร้างบารมีต่อไป ในโลกมนุษย์ สร้างบารมีไปจนกว่าจะสามารถขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปได้ เมื่อนั้นก็จะหลุดพ้นจากพญามัจจุราช ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป มีวาระแห่งภาษิตที่ปรากฏอยู่ในอันนสังสาวัตกะเถราปทานะความว่า เรามีปิติอย่างยิ่ง เพราะได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระชวีวันดังทองคำ พระนามว่าสิทธัตถะ เสด็จดำเนินอยู่ในระหว่างชุมชน มีพระลักษณะประเสริฐสามสิบสองประการ ดังดวงประทีปส่องโลกให้โชติช่วงหาประมาณไม่ได้ไม่มีใครเปรียบ ทรงฝึกพระองค์แล้ว ยังความรุ่งเรืองให้ปรากฏ เราถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิมนต์พระองค์ผู้เป็นมหามุนีให้เสวยภัตตาหาร พระมุนีผู้ประกอบด้วยมหากรุณาในโลก ทรงอนุโมทนาแก่เราในการนั้น เรายังจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระมหากรุณาพระองค์นั้น ทำความแช่มชื่นเบิกบานแล้ว ได้บันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป ในกัปที่เก้าสิบสี่แต่กัปนี้ เราได้ถวายทานใด ในเวลานั้น ด้วยผลแห่งทานนั้น เราไม่รู้จักทุคติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายภัตตาหาร นี่เป็นคำกล่าวของพระเถระรูปหนึ่ง ที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วได้ระลึกถึงบุพกรรมที่ได้สร้างเอาไว้ในอดีต ท่านประกาศบุพกรรมท่ามกลางมหาชน ทำให้สาธุชนต่างก็เชื่อมั่น ในผลแห่งกรรมว่า ผลบุญนี้มีอานิสงส์ไม่มีประมาณ การถวายทาน เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตของทุกๆคน เพราะเราเกิดมาในโลกนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยปัจจัยสี่ในการดำรงชีพ คือต้องมีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ในแต่ละภพแต่ละชาติที่ทุกคนเกิดมา จะมีบุญเก่าคอยหล่อเลี้ยง หากใครก็ตามที่สร้างมหาทานบารมีไว้มาก การเกิดขึ้นของปัจจัยสี่ ก็สะดวกสบาย เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย พระเถระรูปนี้นับว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญเก่าสั่งสมมาดี เพราะท่านได้มองย้อนไปดูประวัติในแต่ละภพแต่ละชาติ ทำให้ทราบว่า ท่านเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา และได้บำเพ็ญบุญไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานมาหลายภพหลายชาติ ทำให้บุญที่สั่งสมเอาไว้ ส่งผลให้เจริญรุ่งเรือง เป็นบุญต่อบุญ สมบัติต่อสมบัติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้จะเกิดในยุคใดก็ตาม ท่านก็มีโอกาสสร้างบุญทุกๆครั้ง ตามกำลังและสภาวะของตนในภพชาตินั้นๆ แม้ในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าสิทธัตถะ ท่านได้บังเกิดในตระกูลหนึ่ง ตอนนั้นยังไม่ทราบถึงการเสด็จอุบัติขึ้นของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ใช้ชีวิตเยี่ยงชาวโลกทั่วๆไป โดยไม่ได้สร้างบุญอะไรเป็นพิเศษ แต่อานุภาพแห่งบุญที่ท่านเคยทำต่อเนื่องกันมาหลายชาติ ได้ส่งผลให้ตัวท่านเป็นผู้มีจิตเมตตาอ่อนโยนกับทุกๆคน ไม่เป็นคนตระหนี่และไร้น้ำใจแต่อย่างใด วันหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจาริกผ่านไป ยังเมืองที่กุลบุตรท่านนี้อาศัยอยู่ กุลบุตรผู้ใจบุญ เมื่อเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้งดงามด้วยมหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการ และมณฑลแห่งพระรัศมีด้านละวา กำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่ ก็มีจิตเลื่อมใส คิดในใจทันทีว่า สมณะรูปนี้งดงามน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณอันประเสริฐเป็นแน่แท้ เป็นบุญญาลาภของเราแล้วหนอ ที่ได้สร้างบุญใหญ่กับพระพุทธองค์ เมื่อดำริอย่างนี้ก็ก้มลงกราบพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกับอาราธนาพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์จงอนุเคราะห์ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะได้บุญใหญ่ โอกาสที่พระองค์จะผ่านมาทางนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายเลย ข้าพระองค์อยากจะถวายภัตตาหารอันควรแก่สมณะบริโภค ขอพระพุทธองค์ทรงรับอาราธนาด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับด้วยอาการดุษณี กุลบุตรท่านนี้ดีใจมาก เชื้อเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าไปที่บ้าน แล้วน้อมถวายภัตตาหารมีรสเลิศ ยังพระบรมศาสดาให้บริโภคอิ่มหนำสำราญ ด้วยข้าวและน้ำที่ประณีต ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นผ่านไป การถวายภัตตาหารในครั้งนั้น ได้ประทับอยู่ในใจของกุลบุตรนั้นมาตลอดเวลา ด้วยอานุภาพแห่งการถวายภัตตาหาร ด้วยจิตที่เลื่อมใสอย่างไม่มีประมาณนั้น หลังจากที่ละโลกนี้ไป ทำให้ท่านไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันโอฬารอย่างยาวนาน เวียนวนอยู่ในเทวโลกกับมนุษยโลก หลายภพหลายชาติทีเดียว จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาลในยุคของเรานี้ ท่านได้บังเกิดในตระกูลหนึ่ง ในยุคนั้น พระสัทธรรมกำลังรุ่งเรือง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ส่งพระสาวกไปประกาศพระศาสนายังแว่นแคว้นต่างๆทั่วชมพูทวีป แม้แต่พระพุทธองค์เองก็เสด็จจาริกไปตามเมืองต่างๆ เพื่อประกาศพระสัทธรรมเช่นกัน มนุษย์และเทวดาทั้งหลายที่มีโอกาสได้ฟังธรรม ก็ได้บรรลุธรรม ตามกำลังบุญของตนเป็นจำนวนมาก กุลบุตรผู้มีบุญนี้ ก็มีโอกาสได้ฟังธรรม และเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง กอบกับบุญเก่า ส่งหนุนนำให้ได้คิดว่า การใช้ชีวิตฆราวาสนั้น เป็นชีวิตที่คับแคบ ไม่เป็นอิสระ จากอาสวะกิเลสทั้งหลาย ตัวเราเองเป็นผู้ที่มีโอกาสดี ที่ได้เกิดมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราไม่ควรที่จะปล่อยโอกาสดีๆให้ผ่านไป ควรที่เราจะหาโอกาสปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ ท่านจึงตัดสินใจออกบวช เรียนกรรมฐานแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม บุญในตัวที่ได้สั่งสมมาดี ได้ส่งผลให้ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้อย่างสะดวกสบาย สามารถเจริญวิปัสสนา จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาไม่นานนัก ด้วยอานุภาพบุญเก่าที่ได้สร้างมหาทานบารมีนั้น จึงทำให้ท่านปรากฏนามว่า อันนสังสาวกะเถระ คือผู้สมปรารถนาด้วยอำนาจแห่งบุญที่ตนทำไว้ในกาลก่อน ต่อมาภายหลัง ท่านระลึกถึงบุพกรรมของตน ได้เห็นภาพแห่งการสร้างบารมีที่ผ่านมา จึงเกิดโสมนัส เมื่อจะประกาศปุพพจริตาปทานะ คือเรื่องราวการสร้างบารมี ที่ตนเองได้สั่งสมไว้ในกาลก่อน จึงเปล่งอุทานว่า เราบรรลุพระอรหันต์ด้วยอานุภาพแห่งบุญ คือการถวายภัตตาหารในกาลนั้น อานุภาพบุญนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ได้ตามส่งผลให้เราหลายภพหลายชาติ คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว ผู้ใคร่ในบุญทั้งหลาย พึงทำบุญอย่าได้ประมาทในการสร้างบุญ คือการถวายภัตตาหารเลย นี่คือเรื่องราวการสร้างบารมีของพระอรหันตเถระ ผู้ทรงคุณวิเศษ ท่านได้ยืนยันในการสร้างบารมีว่า ใครทำบุญไว้ดีแล้ว ผลบุญที่บังเกิดขึ้นจะบันดาลให้สำเร็จสมปรารถนาในชีวิต ได้บรรลุจุดหมายปลายทาง คือมรรคผลนิพพานอย่างแน่นอน และบุญจะคอยค้ำจุนให้เรา ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดชีวิต ดังนั้น พวกเราทุกคนไม่ควรมองข้ามมหากุศล จากการถวายสังฆทาน เพราะพระพุทธองค์ตรัสว่า พระราชาเป็นประมุขของพสกนิกร สมุทรสาครเป็นประมุขของแม่น้ำทุกสาย ดวงจันทร์ฉายสว่างไสวกว่าหมู่ดาวในท้องนภาอากาศ ดวงภานุมาตรเป็นเลิศกว่าบรรดาวัตถุธาตุที่นำความร้อนทั้งหมด ส่วนพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นประมุขของทายกผู้หวังบุญ พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศของโลก เป็นบุญญาเขตที่พวกเราทั้งหลาย ควรจะตักตวงเอาบุญให้ได้เต็มที่ ด้วยการไปถวายภัตตาหารที่วัดใกล้บ้านของเรา นอกจากนี้ยังได้ชื่อว่า เป็นการให้กำลังใจท่าน ในการประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำความบริสุทธิ์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญนี้จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน ในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีพระคุณอันไม่มีประมาณ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทอญ